สวัสดีครับ ผมปา iHAVECPU ครับ วันนี้พบกันวันเสาร์ครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคมครับ iHAVE ทำงานครึ่งวันวันนี้เราก็จะเตรียมส่งของประจำวันนะครับ ประจำวันประมาณสัก ห้าสิบ กว่าเครื่อง Shopee ไปแล้ว Lazada ไปแล้วนะครับ ยังไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับ โพสต์ล่าสุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป ผมแปลตามข่าวนะไม่ได้ใส่ไข่นะทีมงานแจ้งมาแล้วเราไม่ได้ใส่ไข่เนาะถ้าไปกระทบอะไรไป กระทบใครก็ตามต้องกราบขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว เอ เอ็ม ดี กับ Intel ผมขายทั้งคู่นะครับ ผมแค่แปลตามข่าวเฉยๆไม่ได้จะสร้างกระแสหรืออะไรเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วย ทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับ เว็บไซต์แฟนเพจ ไลน์ YouTube Lazada Shopee ต่างๆนานา มีข่าวให้อ่าน มีมีมให้ดู มีคลิปคอนเทนต์ มีไลฟ์สด มีเครื่อง เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับ ได้หมดเลย สั่งซื้อผ่านทางไหนได้หมดออกจากบริษัท iHAVE เหมือนกันหมดนะครับ ทั้ง Lazada Shopee ทั้งรถ ถ้าสั่งในกรุงเทพอย่างเงี้ย ถ้าเก็บเงิน สี่หมื่น สามหมื่นอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมีคนขับรถ ประจำ iHAVE สอง คันนะครับสองคัน iHAVE มีรถประจำสองคัน เอาไว้ไปส่งให้ลูกค้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช่นสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีรถของ iHAVECPU ไปส่ง ดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไปดูสินค้าใหม่กันวันนี้ ไปดูคอมพิวเตอร์ที่ส่งวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็ส่วนหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ ใครสั่งอะไรไปก็จะได้ตามนั้นเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็จะมีกล่องให้มีอะไรให้เครื่องต่างๆนานานี้รอที่จะสั่งผ่าน ดี เอช แอล นะครับ ส่งผ่าน ดี เอช แอล ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ สั่งได้ตลอดแล้วกัน มีงบเท่าไหร่อะไรยังไงบอกผมแล้วกันนะครับ ยินดีให้ โอเค ยินดีจัดให้นะครับ inbox ได้ได้เลยนะครับ ใน Facebook ในโทรศัพท์ call center หรือว่าในแชทช่องทางต่างๆนานาที่เกี่ยวกับ iHAVECPU นะครับ โอเค มาดูสินค้าเข้าใหม่กันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ Nabvo เอ็กซ์ เก้าสิบแปด ตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับ ย้ำว่ารวมส่งเก็บเงินปลายทางได้ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตที่ขายดิบขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ็กซ์ เก้าสิบแปด Gaming Headset ในเวลาในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป สี่ร้อยเก้าสิบ เจ็ดจุดหนึ่ง Virtual Surround Sound นี่อย่างนี้เลย นะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้ ดูไส้ในได้ไหม ได้นะครับ ไปแกะดูข้างในกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย Spectrum แกะได้แกะได้แป๊บนึงนะครับ ห้าสิบ มม Definition Driver อ๋อ เป็น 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 driver ขนาด ห้าสิบ มม นะครับ Rolling Switch Adjust the Volume โอเค ก็งานดีนะ ก็คุ้มราคานะครับกับ สี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันจะเป็นแบบ ฟองน้ำอย่างเงี้ย หนานุ่ม มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบครอบหู มันไม่ใช่แบบติดหูนะ มันเป็นแบบครอบหู คือมันจะใส่สบายกว่านะครับ นี่มันจะใส่สบายกว่าอย่างนี้ ไม่ดีเลยเลย นะครับ มันจะครอบหูอย่างนี้นะครับ แล้วก็แจ็คเนี่ยเป็นแบบ ยู เอส บี ซึ่งหมายความว่ามันมี แดก ในตัว มันมี แดก ในตัว ตัวนี้มีไฟ อาร์ จี บี ใช้ได้นะครับ หูเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้แล้วมันก็กระชับหูดีนะ นี่ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ ถือว่าเก็บเสียงได้ดีแล้วก็นี่ เสียบปลั๊ก ยู เอส บี จำลอง เจ็ดจุดหนึ่ง Channel ได้นะครับ มีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับ volume ตรงนี้ได้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ คุ้ม คุ้มจริงๆนะครับ นี่คือหูฟังจากตัว Nubwo ตัว เอ็กซ์ เก้าสิบแปด ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่ง รวมถึงคีย์บอร์ดที่ กลับมาแล้วครับ กับคีย์บอร์ดราคาพันต้นๆกับ Mechanical นะครับ สวิตช์ Outemu เนาะ อันนี้เป็นตัว จาก Nubwo เหมือนกันตัว เอ็กซ์ สามสิบ Terminator Spectrum Mechanical Keyboard นะครับ Outemu Switch อันนี้ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นะครับ ในราคาสัก หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งเคยเคยของขาดตลาดอยู่ ตอนนี้กลับมาเต็มแล้วนะครับ เป็น keypad เป็นคีย์บอร์ดที่มีมีสติ๊กเกอร์ มีอะไรต่างๆนานาพร้อมนะครับ ข้างในพอร์ต ยู เอส บี อยู่แล้วเนาะ อุ้ย เรามาแกะดูข้างในดีกว่านะครับ ข้างในจะเป็นยังไง นี่ผมให้ดูนะครับ เมื่อกี้ไม่ให้รื้อแรงแล้วสวิตช์มันหลุด นี่ keycap อ่ะ มาดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้มีน้ำหนักมากพอสมควร แล้วก็สวิตช์เป็นตัว ของ Outemu นี่จะเป็นแบบ อันนี้ blue switch มันจะดัง พอสมควรเลยนะครับ ดังลั่นเลยแล้วกดมันด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีไฟมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ งานดีนะ แล้วก็มีฐานรอง ข้อมือด้วยนะครับ มีฐานรองข้อมือที่แบบสามารถที่จะแบบพับเก็บได้อย่างเงี้ย เนี่ย เป็นฐานรองอย่างเงี้ย เอ้ยสวย นี่ถ้าเราไม่อยากใช้ก็พับ อย่างนี้ แล้วก็มีขาตั้งด้วยนะครับ มีขาตั้งตรงนี้ นี่ขาตั้งตรงนี้ ปึ๊บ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  นี่ ปรับไฟได้ นี่ ลั่นๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ เนาะพันกว่าบาทพันสองเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยจาก Nubwo ก็สวยนะครับ อย่างนั้นเนี่ยใครอยากมองหาคีย์บอร์ดสักตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงจนเกินไปนัก และเป็น Mechanical Switch ถึงจะเป็น Blue Switch ถึงจะเป็น Outemu ก็เถอะ แต่ผมมองว่า Feeling เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ต่างจากตัว Kailh ของกับ Kailh ของ Cherry มากมายนะครับ อ่ะ อีกอันนึงนะครับ เป็นของตัว Deep Cool ครับ Gammaxx จี ที อี วี ทู ตัว White นะครับ Gaming โฟร์ Heat Pipe ซี พี ยู Cooler ตัวนี้เป็นของ Deep Cool เพิ่งเข้ามาใหม่ สีขาวนะครับ ราคา ผมว่าไม่เกิน พันสองร้อย นะครับ เพิ่งได้มานะครับ มีอะไรมาให้บ้างขาล็อก นี่ขาล็อก sync เอ เอ็ม ดี Intel ได้นะครับ รองรับ ทุกตัว รองรับน่าจะทุกซ็อกเก็ตนะ ขออ่านก่อน รองรับ ทุกซ็อกเก็ตครับ ยกเว้น สองพันสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ รับหมด เอ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม สาม บวกเงี้ยรับหมดนะครับ พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มม นะครับ รอบสูงสุดเนี่ยเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วย ห้าร้อย ยัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบนะครับ สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม Hydro Bearing นะครับ แรงลมสูงสุด หกสิบสี่จุดห้า ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ผมเอามาเป็นตัวนี้เป็น performance version นะครับ มันไม่ มันไม่ใช่ silent version นะ เป็น performance version นะครับ นี่ แล้วก็เสียงที่จะเงียบด้วยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบครับ แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม Max ที ดี พี สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ ไฟสีขาว เรามา unbox กันเลย นี่ผมของเพิ่งมา ผมก็เพิ่งเปิด เพิ่งแกะดูเนี่ยนะครับ ไปดูพร้อมกัน นี่โหตัวใหญ่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มอมอสำหรับ sink ระบายความร้อนครับ ตัวนี้นะครับ ไฟมีไฟ แอล อี ดี ของพัดลมนะครับ เป็นสีขาวแล้วก็ฟินเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับ ฟินถี่ยิบเลย heat pipe สี่เส้นนะครับ เป็นทองแดง ตรงนี้หน้าสัมผัสของ heat pipe ก็สัมผัสกับ ซี พี ยู โดยตรงอย่างนี้นะครับ ก็คือติดปุ๊บ heat pipe สัมผัสกับ ซี พี ยู โดยตรงปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็คือเป็นมี พี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยวัดรอบด้วยนะครับ จาก Deepcool งานคุณภาพสีขาวเวลาใส่ก็เป็นอย่างนี้ นี่โชว์ heat pipe สีท่อตรงนี้เวลาใส่ก็จะอย่างนี้เลย เป็นสีขาว สั่งมาได้ครับพันกว่าบาทคืออันนี้ ผมน่าจะลงเร็วๆนี้ ติดพัดลมเพิ่มได้ไหม ติดได้ครับ แต่ว่าเขาเขาไม่ได้ให้ขาล็อกมา เขาไม่ได้หาขาล็อกพัดลมอีกอันหนึ่งมา ดังนั้นเนี่ยติดได้แต่ต้องหาขาล็อกเองนะครับ ติดได้แน่นอนเนาะประมาณนี้ครับ นี่ฝากด้วยสำหรับ Deepcool ตัวนี้พันกว่าบาทเท่านั้นนะครับพันกว่าบาทนี่แกะถ่ายรูปยังไม่ถ่ายอะพันกว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี Deepcool ที่เป็นชุดน้ำชุดน้ำระบบปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวกัปตัน สองสี่ศูนย์ Pro วี ทู นะครับ ตัวนี้คือปรับปรุงใหม่เป็นรุ่นล่าสุดจากของ Deepcool เลยเป็น Anti Leak Tech Inside the New Standard of Liquid Cooling System นะครับ ก็คือ Anti Leak Leak นี่คือน่าจะป้องกันการหลุดหรือป้องกันการรั่วนี่แหละ มีรองรับตรงบล็อกเนี่ยรองรับ Aura Sync นะครับ Aura Sync อาร์ จี บี Fusion นะครับ Mystic Light Polychrome Sync อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ Anti Leak Tech Insight ก็จะบอกประมาณว่ามันจะจะมีตัวอ๋อกันหลุดเหรอ กันหลุดแล้วก็คลายความดัน เวลาใช้งานนานๆ มันจะไม่มีความดันภายในเหรอ Auto the Liquid Cooling Radiator Low Noise เสียงเบา อ๋อ เกี่ยวกับพวกแรงดันอะไรต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทดสอบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ รองรับทุกซ็อกเก็ตแล้วกันนะครับ รองรับทุกซ็อกเก็ต น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะครับ ปั๊ม speed สองพันสองร้อย รอบนะครับ แฟนเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ ห้าร้อย รอบถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบ Airflow หกสิบเก้าจุดสามสี่ ซี เอฟ เอ็ม นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า ผมก็มันเป็นรุ่นใหม่อ่ะ ผมยังไม่ได้แกะดูเลยนะครับ นี่เพิ่งมานะครับ แล้วก็จะมีเส้นน้ำไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ unbox มาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องใส่นี่แล้วกันผมไม่อยากดูอะไรมาก พัดลมนะครับ เป็นของ Deep Cool ที่ให้มาที่ผมบอกไปนะครับ นี่เดิมๆ ไม่มีไฟนะรู้สึกนะครับ ก็ที่ผมบอกไปพันกว่าพันห้าร้อยรอบ จาก Deep Cool นะครับ แต่ผมชอบตัวบล็อกมากกว่านะครับ ตัวบล็อกตรงนี้นะครับหม้อน้ำตรงนี้ สองร้อยสี่สิบ มม อยู่แล้ว นี่ สองร้อยสี่สิบ มม แล้วตัวบล็อก ให้ดูแค่นี้ก่อน นี่ตัวบล็อกโคตรสวยนะครับ ตรงฐานตรงนี้เป็นทองแดงอยู่แล้ว copper อยู่แล้ว แล้วตัวบล็อกเหมือนเป็นการดีไซน์ที่ทำให้ปั๊มน้ำมันวนอยู่ตรงนี้ นี่ปั๊มน้ำมันวนอยู่ตรงนี้ นี่น้ำมันจะเข้าทางนี้ไปนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ เอ อาร์ จี บี สามารถที่จะปรับแต่งไฟได้เข้ากับเมนบอร์ดได้นะครับ สวยงามนี่คือตัวบล็อกของ Deep Cool นะครับ ตัว Gamer Storm ตัวใหม่ นี่ถ้าวางใส่บล็อกก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน วันนี้เรามา preview unbox ให้ดูก่อนนะครับ รวมถึงเคสด้วยนะครับ เคสจากตัว ASUS Strix ตัว Helios ตัวใหม่นั่นเองนะครับ นี่ วันนี้เราจะแกะถ่ายรูปกันนะครับ นี่ตัวอุ้ยตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ ตัวเบอร์เริ่มเลย นี่ข้างหน้าเป็นไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับ กระจกนิรภัย มีปุ่มชัดเจนหมดนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มี Type C มีอะไรต่างๆนานา แล้วข้างในโคตรใหญ่นะครับ ข้างในโคตรใหญ่เลยนะครับไม่แกะไงวะ เดี๋ยวนะต้องสไลด์เหรอ อ๋อแนวแนวนี้เหรอ โอเค ข้างในก็จะเปิดกันเป็นประมาณนี้ นี่ข้างในนี้ใส่บอร์ดยัน E A T X ได้เลยนะครับ E A T X ได้เลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเรารีวิวครั้งหนึ่งแล้วกัน เคสนี้ประมาณสัก เจ็ดแปดพัน นะครับ นี่ รวมถึงเครื่องนะครับ วันนี้จะส่งแล้วนะครับ เครื่องนี้ออกแล้ว ราคาผมยังไม่แน่ใจเลยอ่ะ น่าจะประมาณสัก สามกว่านะครับ สามกว่ากับ ไอ ห้า Gen สิบ ไอ ห้า สิบ สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ มี สิบสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ด้วยนะครับ คู่กับตัวเมนบอร์ดตัว แซด สี่เก้าศูนย์ เอ็ม ไอ ที เอ็กซ์ เอ ซี จาก ASRock ตัวนี้ RAM Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ ครับ แปดกิก สองแถวเป็น สิบหกกิก สีแดง ตรงนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ จาก Zotac Power Supply Super Power หกร้อย วัตต์นะครับ แปดสิบ plus NVMe ทู ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าสิบ นะครับ Read Write มากสุด สองพันสี่ร้อย เมกะไบต์ครับ รวมถึงชุดน้ำระบายความร้อน ระบบเปิดนะครับ หม้อน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม แต่งพอสมควร นี่ใช้บล็อกจาก Barrow นะครับ หม้อน้ำจาก Barrow ปั๊มน้ำนะครับ Barrow อย่างนี้นะครับ รวมถึงมีแท้งหรือว่าบล็อก fish เนี่ยจาก Barrow เหมือนกันนะครับ ก็คือว่ามันจะสามารถที่จะวัดอุณหภูมิน้ำขณะที่อยู่ในนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือจะมีเกจวัดความร้อนเปิดเครื่องแล้ว สามสิบ นาที อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสาม องศานะครับ เคสนะครับ เคสเป็น InWin นะครับ InWin D-Frame Mini ซึ่งบอร์ดจะใส่ได้แค่ ไอ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ขายแยกอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ หรือว่าใครจะประกอบเป็นเครื่องกับ iHAVECPU ก็ได้เช่นกันนะครับ ไอ ห้าสิบ สี่ศูนย์ศูนย์ อยู่ตรงนี้ครับ แซด สี่เก้าศูนย์ เอ็ม ไอ ที เอ็กซ์ เอ ซี มี Wi-Fi นะครับ ยู เอส บี สอง สามจุดศูนย์ เพียบเลย สอง สี่ ช่อง ห้า ช่อง มี Type C มี Dual LAN มี สองจุดศูนย์ นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มีอะไรต่างๆนานา มี พี เอส ทู พร้อมนะครับ เอ็น วี เอ็ม อี อยู่ข้างในนี้นะครับ นี่ ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ แซด สี่เก้าศูนย์ ไอ ที เอ็กซ์ เอ ซี แรม สิบหก กิก สีแดงจาก Corsair Zotac อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ตัว Mega นะครับ แล้วก็ชุดน้ำระบายความร้อนระบบเปิดจาก Barrow นั่นเองนะครับ Box Fish นะครับ ถังพักน้ำจาก Barrow อยู่ตรงนี้ครับ ปั๊มน้ำปั๊มขึ้นไปตรงนี้บนมานี่เข้า Box Fish เสร็จแล้วปุ๊บออกมานี่ออกมานี่ผ่าน flow ผ่าน flow เข้านี่ออกนี่นะครับ แล้วก็ไหลเข้าสู่หม้อน้ำระบายความร้อนแล้วก็ไหลกลับเข้าไปสู่ถังพักน้ำอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือเครื่องนี้ที่ทำโดย iHAVECPU เองแล้วก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ขายเร็วๆนี้แล้วกันแต่เครื่องนี้ออกแล้วประมาณสัก สามหมื่น กว่า สี่หมื่น ประมาณนี้ ผมจะบอกราคาแล้วก็สเปคอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับของใหม่จาก iHAVECPU นะครับ ฝากเครื่องพวกนี้ไว้ด้วย แล้วก็เครื่องที่ถูกกว่านี้เราก็ขายหรือเครื่องที่แพงกว่านี้เราก็ขายแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU มาตลอดครับ แล้วก็โพสต์ที่เสียมอะไรผมไม่ได้เสียมนะ <laughs> ว่ากันตามเนื้อข่าวนะครับ ไม่ได้ใส่ไข่ไป ถ้าใส่ไข่อะไรไปก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ติดขัดปัญหาอะไรสงสัยตรงไหน ติดต่อสอบถาม call center ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ หรือว่า inbox ทาง Facebook อะไรตลอด มีแอดมินดูแลให้อย่างดี แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ